สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีมีเรื่องมาอัปเดตค่ะทุกคนค่ะ เกี่ยวกับพี่น้องชาวนาเรานะเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ โครงการประกันรายได้ข้าวทุกคนปี 65/66 นะล่าสุดนี้ หากทุกคนจำคลิปวันที่ 19 ตุลาที่ผ่านมาเมื่อวานเมื่อก่อนได้นะคะ ว่ารัฐจะมีการจ่ายเงินหรือไม่ทุกคนลองย้อนไปชมได้นะ สรุปคือไม่ได้เนาะวันที่ 19 เมื่อกี้ไม่มีใครที่ได้รับเงินไม่ว่าจะเป็นไร่ละพันหรืออะไรเนาะ ยังไม่มีนะทุกคนมามีเองก็ยังไม่ได้รับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรนะว่าทำไมเราถึงไม่ได้รับเงินโครงการไร่ละพันแล้วก็โครงการประกันรายได้ข้าวโครงการคู่ขนานต่างๆมาดูรายละเอียดกันเลยเดี๋ยววันนี้มามีจะมาบอกนะคะทุกคนค่ะเริ่มเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาค่ะประกันรายได้ข้าว 65/66 หรือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวฤดูการผลิตปี 2565/2566 ซึ่งกำกับดูแลโครงการโดยกระทรวงพาณิชย์ค่ะทุกคนล่าสุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะทุกคนค่ะยังไม่สามารถเสนอโครงการเข้ามาให้ที่ประชุมครม.อนุมัติได้ค่ะเพราะว่าทุกคนยังติดเงื่อนไขของวงเงินงบประมาณที่เกินกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐค่ะทุกคนค่ะเรามาดูนะว่ามีงบประมาณเยอะแค่ไหนทุกคนค่ะตามแผนกระทรวงพาณิชย์เตรียมเสนอโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2565/66 เนาะ พร้อม 2 โครงการทุกคนค่ะรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้นนะ 150,127.75 ล้านบาททุกคนค่ะประกอบด้วย 3 โครงการย่อยแบบนี้นะทุกคนค่ะ 1 โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะทุกคนค่ะต่อมา 2 ค่ะมาตรการคู่ขนาน 3 โครงการย่อยค่ะทุกคนต่อมาค่ะทุกคนค่ะโครงการไร่ละ 1,000 บาททุกคนนะนี่คือเงินทั้งหมดนะทุกคนค่ะ ก็คือสาเหตุนะทุกคนจากแหล่งข่าวทุกคนค่ะที่ยังไม่สามารถโอนเงินประกันรายได้ข้าวได้เนี่ยเพราะว่า กระทรวงการคลังนะคะระบุแบบนี้ว่าขณะนี้การดำเนินโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะปี 65/66 นี้ยังไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรงวดแรกได้ก็คือในวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาทุกคนคะที่มามีได้นำเสนอคลิปไปก่อนหน้านี้ทุกคนนะลองย้อนไปชมได้นะคะนะเพราะว่าโครงการยังไม่ได้ผ่านการอนุมัติจากครม.เนาะทุกคนติดตรงที่นี่เลยค่ะทุกคนค่ะติดปัญหาเพดานหนี้ค่ะทุกคนในมาตรา 28 ตามพรบวินัยการเงินการคลังของภาครัฐปี 2561 ค่ะทุกคนคะซึ่งกำหนดให้การก่อหนี้ภาครัฐต่อสัดส่วนงบประมาณ ลดลงจากเดิม 35% เป็น 30% ในปีงบประมาณ 2566 อันนี้รายละเอียดยังไงทุกคนลองไปศึกษาพรบนี้ดูเนาะ ก็คือทุกคนขาคือหนี้อะค่ะทุกคนค่ะมาติดตรงเนี้ยคือเพดานหนี้สูงเนาะทุกคน แต่ภาระหนี้ณปัจจุบันพบว่ามีสัดส่วนสูง เห็นไหมทุกคนคะเพราะส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ค้างมาจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลก่อนโอ้ทุกคนยังเหลืออยู่อีกอ่ะทุกคนคะของรัฐบาลก่อนนู้นน่ะทุกคนนะโครงการนั้นน่ะบอกว่ายังเหลืออยู่กว่า 600,000 ล้านบาทและขณะนี้ยังไม่สามารถหาเงินมาจ่ายทันเพื่อลดหย่อนหนี้ก้อนนี้ให้ลงได้โอ้โหทุกคนค่ะเห็นไหมนะ ก็คือนะ เขาบอกมาแบบนี้ทุกคนค่ะจากแหล่งข่าวเนาะ ทีนี้การแก้ปัญหาจะแก้ยังไงเนาะก็คือว่ามีการแนะนำแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะนะจากแหล่งข่าวนะคะยอมรับว่าคงต้องรอความชัดเจนจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะว่าจะตัดสินใจอย่างไรเพราะหากขับเคลื่อนโครงการนี้นะทุกคนจะใช้งบประมาณที่สูงมาก นายกจะต้องเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเลยค่ะทุกคนค่ะเพื่อพิจารณาเนาะ นะเป็นแบบนี้เลยเนาะคือเรื่องนี้ต้องรอนายกอ่ะทุกคนค่ะตัดสินใจว่าจะเดินหน้ายังไงเราก็ชาวนาเนาะวอนให้เดินหน้าต่อเถอะเนาะทุกคน เพราะว่าเงินที่จะจ่ายชาวนาในงวดแรกเนี่ยจะได้โอนให้ทันตามกำหนดเนาะ ซึ่งทุกคนค่ะแนวทางที่จะทำได้คือต้องเรียกประชุมนะอย่างที่บอกประชุมด่วนเพื่อขยายกรอบเพดานหนี้ พร้อมทั้งปรับรูปแบบการจ่ายเงินออกเป็น3เฟสด้วยแต่ทุกคนค่ะฟังดีๆนะท้ายที่สุดแม้จะขยายกรอบเพดานหนี้ให้เพื่อมีเงินมาใช้ประกันรายได้ข้าวแต่ดูดีๆนะแต่จะทำได้เพียงแค่โครงการเดียวค่ะเพราะรัฐจะไม่มีเงินไปทำโครงการอื่นๆได้โอ้ทุกคนค่ะอันนี้คือแหล่งข่าวระบุมานะทันทีที่มามีได้อ่านเจอนะทบทวนนั่งอ่านแล้วอ่านอีกนะตั้งแต่วันที่19ค่ะข่าวนี้ ทุกคนค่ะเป็นยังไงคือเห็นแล้วก็นะคือมันใจเสียตรงที่บอกว่าจะสามารถดำเนินการได้แค่โครงการเดียวอะทุกคนค่ะ ซึ่งที่มามีได้นำเสนอไปทุกคนเห็นเนาะว่ามันจะมี3โครงการประกอบด้วย3โครงการนะทุกคนค่ะนะไร่ละพันเอ่ยมาตรการคู่ขนานย่อย3โครงการย่อยเอ่ยนะประกันรายได้ข้าวเอ่ยนะจะเลือกทำคือก็ทิ้งท้ายแบบน่าหวั่นใจอยู่เนาะว่าโครงการเดียวเพราะว่ายังมีอย่างอื่นที่ต้องทำเยอะต้องได้นำเงินแบบนะไปทำโครงการอื่นด้วยโอ้ยังไงก็นะทุกคนติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมามีเห็นมีการเคลื่อนไหวอัปเดตอะไรมามีจะรีบนำมาให้ทุกคนได้ทราบกันเนาะ สำหรับวันนี้มามีต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนค่ะข้อมูลดีๆนี้จากฐานเศรษฐกิจค่ะทุกคนค่ะนะข้อมูลประจำวันที่19ตุลาคม2565เวลาก็คือ 16:30 นนะมามีก็พิจารณาแล้วก็มานั่งอ่านทบทวนดูเนาะยังไงก็ตามกันไปเรื่อยๆทุกคนค่ะถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับผลประโยชน์พี่น้องชาวนาเกษตรกรทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย